สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเติ้ลนะฮะ
โอเฟิร์สวันครับ
อ่ะสำหรับอันนี้ก็คือเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกของเราด้วย
ตัวแรกใช่ครับ
ใช่ครับผม
อ่ะเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้เขาบอกว่าคือเราแบบว่าแต่งหน้าสวยแบบปากสวย
เฮ้ยจริงๆเรารู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบทาง Sandell เนาะทางพี่เจมส์ทางพี่แอมเองแบบ ทำแบรนด์แล้วนึกนึกถึงเราให้แบบเออเราเป็นพรีเซนเตอร์เราก็ขอบคุณมากๆกับโอกาสครั้งนี้ครับแล้วเราก็ มันเราเราใช้จริงๆนะแบบทั้งลิฟต์ทั้งบัตรเลยเราใช้ใช้จริงใช้ได้ทุกวันด้วยครับก็ขอฝากพี่ๆด้วยจริงครับ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ ครับผม ผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเหมือนกันครับแบบว่า คือพรีเซนเตอร์ตัวแรกในชีวิตเลยครับแบบ แล้วทุกวันนี้เราก็เวลาเราแต่งออกงานนู่นงานนี่เราก็ใช้ตลอดจริงๆแม้กระทั่งแบบว่าในชีวิตประจำวันที่เราแบบบางวันเราก็ไม่ได้ออกงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เติมเหมือนกันครับใช้ตลอดจริง
เมื่อกี้ก็บอกแล้วว่ามีเพลงคู่ให้เราแล
อ่าใช่ใช่ใช้
ใช่ครับ
วอ่าเป็นยังไงบ้างคะ
่
ก็โอ spoil ได้ถึง
โอ้ยจริงๆเพลงเป็นเพลงที่น่ารักมากเลยครับเป็นเพลงแนวแบบ T-pop เลยครับก็เราก็ก็ดีใจที่เขาแบบทำเพลงนี้ให้เราคือพอเราฟังครั้งแรกอ่ะเราแบบชอบเลยเพราะว่ามันมันติดหูจริงๆ
ติดหูมากครับ
ติดหูจริงๆแล้วพอมันยิ่งมีท่าเต้นด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยแบบ เขาเขาแบบไอ้ก็ตั้งใจทำให้เราเนาะเราก็จะตั้ง
แล้วแล้วจริงๆท่าเต้นคือแบบน่ารักมากจากที่เราแบบว่าไปเรียนมาเรียบร้อย
น่ารักมาก อืมใช่ใช่ใช่ครับ
วันนี้ก็คือพร้อมค่ะพร้อมแล้วพร้อมโชว์เลยเพลงคู่
พร้อมพร้อมโชว์
พร้อมโชว์เลย
เพลงแรกของเราสองคนด้วย
ใช
ใช่ฮะ
่ครับก็ใช่เพลงแต่เพลงน่ารักเดี๋ยวรอพี่ๆรอฟังได้เลยว่าเพลงน่ารักจริง พูดสิ
ฮะพูดอะไร
เดินเดินเดิน
เอาได้ฮะ
ได้ได้แต่เสียงไกล
อ๋อ
อ๋อได้เลยครับผม
เสียงไม่ได้
ได้ฮะ
ได้ได้แต่เสียงไม่ได้ อ่ะ
ครับ
แล้วแสดงว่าวันนี้ก็คือเตรียมเราเราแบบว่าร้องเป็นยังไงบ้างที่ร้องเจอหน้าเต้นปีแบบ TikTok มาแน่นอนมาเลย
มาแน่นอนแล้ว
มาแน่นอนฮะ
ช่วยกันเล่นด้วยฮะแต่จะแบบว่าเราคือเราวันวันที่เราได้ยินเพลงอ่ะคือเราอาจจะมีแบบปรับอะไรนิดนึงใช่ให้มันเข้ากับเราสองคน
TikTok จะเลยปล่อยวันนี้ไหมถ้าเต้นปล่อยวันนี้เลยนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าปล่อยวันนี้
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
ไม่รู้ว่าพี่พี่ปล่อยวันไหน
แต่ว่าพวกผมสองคนเต้นโชว์วันนี้แน่นอน
อ่า
เนี่ยยังกังวลอยู่เลยว่าจะเต้นผิดไหม
ใช่กลัวเหมือนกันแบบตื่นเต้นว่าแบบว่า โอ้ยเป็นเป็นเพลงแบบแรกของเราด้วยแล้วแบบ
ไม่คือปกติเราสองคนเนี่ยเวลาร้องเพลงหรือแบบขึ้นโชว์ที่ไหนอะจะร้องอย่างเดียวไม่เคยเต้นเลย
ใช่ฮะ
แล้วครั้งนี้มันมีเต้นด้วยก็เลยแอบกังวลนิดนึงแต่ว่าทำให้เต็มที่
แล้วก็ท่าค่อนข้างเยอะนิดนึงฮะแต่ว่าเต็มที่แน่นอนครับ
ใช่ใช่ใช่
เต็มที่แน่นอนเดี๋ยวรอดู
ได้เลยครับ
ได้เลยครับ
ได้ข่าวว่าหนึ่งปีครบรอบหนึ่งปีก็มีแฟนๆแต่งเพลงให้เราหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ
อ๋อใช่ใช่เพลงเพราะมากเลยครับเออขอบคุณแบบว่าที่แบบว่าทำเพลงให้แบบว่าผมกับพี่เติ้ล
เพลงเออ
ฟังแล้วแบบเพราะมากจริงๆแบบดีใจมากๆแล้วก็แบบรู้สึกแบบขอบคุณมากๆที่แบบว่าพี่ๆทุกคนแบบ ทำแบบสิ่งนี้ให้เรา
ก็เรียกว่าเป็นแบบเหมาะสมที่เขาเรียกว่าเขาเป็นนักร้อง
ก็ชอบร้องเพลงชอบร้องเพลงเขาเลยเรียกแบบนั้น
ได้ใช่ไหมยังรีบรีบ
ได้ได้ได้เรียกได้
เรียกได้นะ
เรียกได้ครับเรารักกันอยู่แล้วครับเรา ใช่ไหมล่ะ ครับผม
อ่ะสงกรานต์สงกรานต์จะต่อสงกรานต์เป็นตอนเร็วสงกรานต์เป็นยังไงคะ
ยังไม่หมดเหรอสงกรานต์
ไม่อยากรู้ว่าอยากรู้ว่า อุ้มน้องทำไม
อุ้มน้องทำไมเหรอจังหวะนั้นน่าจะแบบคนมันแน่นมากครับแล้วก็เราก็เลยไม่รู้จะหลบน้องไว้ตรงไหนดี
หลบ หลบอันนี้หลบเหรอ
เอาน้องไปหลบไว้ที่ไหนดี
เอาหลบไว้ที่ไหนดีแบบเดี๋ยวมันจะชนไงเพราะว่าน้องเริ่มเซละ เราก็เลยต้องแบบอ่าเดี๋ยวน้องแบบล้มไปแล้วทำไงอะไรเงี้ยช่วงนี้เดี๋ยวต้องถ่ายซีรีส์ทำงานด้วยเลยอ่ะอุ้มอุ้มหลบละกันอะไรเงี้ย
อุ้มหลบ
อุ้มหลบ
ไม่แล้วเฟิร์สตอนนั้นเป็นยังไงบ้างตอนโดนที่เราอุ้มรู้
อายฮะไม่รู้ฮะ
แล้วมันอาย
อาย
อะไรอ่ะ
อายหรือว่าไม่รู้
ไม่อายฮะเพราะว่า ชอบพออุ้มแล้วมันแบบเด่นไง ใช่ก็เขินนิดนึงไง
แต่ว่าไม่พี่ก็อุ้มนะ พี่ก็อุ้มอีก
เมื่อกี้ก็เขินเหมือนกันอยู่ดีๆก็อุ้ม
เอ้าก็พี่ปี้ขอบอกว่าเออนี่ให้หน่อยโพสท่าหน่อยก็เป็นท่าโพสไป
ช่วงนี้ก็คืออุ้มสบายแล้ว
อุ้มสบายแล้วน้องหนักขึ้นนะวันเนี้ย
ฮะ ได้เหรอ
เออนิดนึง
หนักอะไรหนักชุด
เอาชุดหนักชุดหนัก
อ่ะเรารู้ใช่ไหมว่าแบบว่าสงกรานต์เราสามสี่วันนี่คือเป็นไวรัลมามาแบบแน่นๆมาก
มีก็มีเราก็เลื่อนเลื่อนผ่านแล้วก็มีคนส่งให้ดูด้วยอะไรเงี้ยก็เห็นเห็นคลิปก็ตื่นมาก็ตกใจเหมือนกันครับว่าแบบ ทำไมคนดูเยอะจัง
อืม
อะไรอย่างนั้น
เพราะว่ามันสามวันติด
เราไปเล่นน้ำเราชอบเล่นน้ำไงเราก็เลยแบบเอาออกบ่อยหน่อยไปเล่นบ่อยหน่อย
แล้วเฟิร์สอะเฟิร์สเฟิร์สเป็นยังไงบ้าง moment นั้นเราไปเล่นน้ำด้วยกันครั้งแรก
ครับสนุกมากครับแบบว่าไปแบบหลายวันติดกันเลย
จริงๆอะคือออกไปเล่นแล้วสนุกก็เลยแบบคุยกันทุกวันเลยว่าไปอีกไหม
ไปอีกไหมพรุ่งนี้ไปอีกไหมอย่างเงี้ย
ไปอีกไหม ก็ทัก
แต่ว่าทำอะไรทำอะไรไปเรียกว่ารู้ตัวหมดเพราะว่าเขาชวนกันตลอดมาเท่าไหร่
ครับ
รู้ตัวหมดเลย
เกือบหมด
หมดมีอะไรที่แบบไม่รู้มาก่อนแล้วเพิ่งมาเห็นในคลิปไหม
เกือบหมด
ไม่รู้มาก่อนเหรอฮะ
รู้แหละ
ก็รู้แหละเอาจริงๆก็รู้แหละครับ
ก็แสดงว่าก็เป็นใจที่จะเล่นสนุก
ครับผม
ใช่ไหมเล่นสงกรานต์
ครับ
ใช่ก็ได้พักผ่อน
แต่สนุกมาก
แต่เป็นการพักผ่อนที่วันหนึ่งนอนอยู่สามชั่วโมงสี่ชั่วโมง นอนน้อยกว่าทำงาน
ก็เรียกว่าไปเจอเจอพี่ติ๊กด้วย
อ๋อใช่ครับผม
ใช่ใช่ใช่ครับโอ้ยจริงๆเจอแบบ คนเจอ
พี่ๆใน T-Pop หลายคนเลย
เยอะมากใช่ครับ
แต่ว่าเราก็โดนแซวฉ่ำเหมือนกัน
ใครแซวอ่ะฮะ
โดนแซวไหม วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งไปปุ๊บวันที่สองโดนแซวไหม
ก็มีมีบ้างมีก็มี
ก็มีบ้าง
แล้วคิดว่าเราโดนแซวไหนเยอะสุด
คน โห ทุกวันเลยมีแต่คน แบบเราไปหาไปเจอแบบเพื่อนๆเนี่ยก็แบบ ก็มีแต่คนบอกว่าเออเห็นคลิปเห็นนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยทุกวันเลยฮะ
อ๋อใช่ใช่ ใช่
เราก็ไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไป
แม่เห็นหรือยังแม่ แม่
ตกลงพี่เติ้ลรู้หรือไม่รู้
หมายถึง
รู้ตัวว่าทำอะไร
แล้วรู้ตัว
อ๋อ
แต่อาจจะมีบางทีก็ไม่รู้ตัวบ้าง บางทีน้องก็บอกว่าเออเริ่มไม่รู้ตัวแล้วนะ
อ่า
ใช่ ก็มีแม่รู้หรือยังใช่ไหมฮะ แม่รู้แล้วครับ
แม่เห็นแล้วใช่ไหม
แล้วเนี่ยไม่ถาม
เพราะว่าเพราะว่าแม่เพราะว่าแม่พี่เติ้ลก็คือชอบใส่โซเชียลอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับรู้แล้วเขาก็เขาก็งงเหมือนกันว่า ใช่เขาก็งงง ใช่เขาก็ถามว่า
แต่ว่าจะพาน้องไปไล่อีกเมื่อไหร่
<laughs> เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะพาไปแต่แม่ยังไม่ได้ถามแม่ยังไม่ได้ถามนะ
ถามว่า
ไม่มีอะไรจ้ะ
ก็เรียกว่าเป็นสงกรานต์ปีแรกที่เป็นยังไงนะคะขอความรู้สึกนิดนึง
ก็
อุ้ยสนุก
สนุกมากนะฮะ
ก็ happy ครับถือว่าเป็นสงกรานต์ปีแรกที่ได้เล่นด้วยกันด้วยแล้วก็เป็นปีที่แบบได้เจอแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแบบเยอะมากอะไรเงี้ยก็เราได้เล่นด้วยกันอีกมันก็แบบก็ happy ครับก็จริงๆอะถ้าสิบเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดมันยังมีสงกรานต์เล่นอยู่เนี่ย
ก็สิบหกก็ไป
ไม่ไปถึงสิบเจ็ด
เอาสิบเจ็ด
ไปถึงสิบเจ็ดสิบแปดถ้ามันยังเป็นวันสงกรานต์อยู่ก็อาจจะไปอีก
เราจะไปได้ไงเรามีถ่าย
สมมติไม่มีถ่ายไง
เออ
ใช่
แล้วค่ะ
ครับ
สงกรานต์ปีนี้พี่เติ้ลดูแลดีไหม
ดีครับดีดี
ให้คะแนนยังไงบ้างให้คะแนนการดูแลสงกรานต์ของน้องยังไงบ้าง
ครับ ก็เต็มเลย
เต็มอะไร
คะแนนเต็ม
เต็มที่เลย
นะแต่พี่เต้นดูแลดีครับ
ใช่
ค่ะงั้นความเห็นเวลากับผลงานของเราแล้วก็ของกันด้วย
ได้
อ๋อครับก็ขอฝากเขมจิราด้วยนะครับก็ตอนนี้พวกเราก็กำลังแบบถ่ายทำกันแบบเข้มข้นเลยแทบจะทุกวันเลย
ใช่ฮะเดี๋ยวนี้เกือบทุกวัน
แทบทุกวันเลยครับก็สลับกันถ่ายไปวันไหนใครมีคิวนี้ก็ไปถ่ายวันไหนใครมีคิวกันก็ไปถ่ายครับผมแล้วก็ฝากเพลงเพลงน้องด้วยฮะ
ฝากด้วยครับผมชื่อเพลงว่า First Love ฮะสามารถไปฟังกันได้ครับผม
ครับผมแล้วก็ขอฝาก Sandell ด้วยครับ
ครับผมฝาก Sandell ด้วยครับ
เสิร์ฟค่ะ